เบิ่งหมอลำสิริพรเราเก็บผักไปลวก
ผักไปลวกกินกับแจ่ว แล้วก็ต้มไข่
บ่
มื้อนี้เฮาได้เมนูต้มไข่ ตำแจ่ว ลวกผัก โอ้ แซ่บ ว่าแล้วน้ำลายไหล
อื้อหือ แต่ว่ายอดผักนี่เขาเอิ้นผักหยังเกาะ
อันนี้เขาเรียกผักตำลึงทอง
โอ้ ผักตำลึงทอง
เป็นทองคือกันแต่ว่าขายบ่ได้
ขายได้อยู่ มัดละ 5 บาท 10 บาท
อันขายได้อยู่แต่ว่าเขาลงจำนำบ่ได้
เขาลงจำนำได้อยู่ ว่าแต่เจ้าของลงจำนำซื้อ พี่น้องครับ ผัก โอ้ย ยอดผักมีแต่งามๆ
นะคะทุกคน
ผักธรรมชาติครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาไปลวกนะครับนี่ เอาไปลวก แต่ว่าลวกจ้ำแจ่วนี่แซ่บแฮงเด้อ ผักนี่เอาไปลวกจ้ำแจ่วนี่แซ่บแฮง แต่ว่าลวกแล้วเฮาเทน้ำแรกถิ่มนะครับท่านผู้ชม นี่ เฮาเทน้ำแรกถิ่ม แต่ว่าใส่เกลือนิดๆ โอ้ย สุดยอดเลย แซ่บเป็นตาหน่าย เบิ่งหมอลำสิริพรเราเก็บผัก สุดยอดครับพี่น้องครับ
ของแซ่บบ้านเฮาค่ะ
ของแซ่บบ้านเฮา ผักตามธรรมชาติเด้อครับนี่